สบายดีพี่น้องสุขุสุคนฮะ
ท่านรถคนนี้รถใหญ่แล้วเอาเงินมา
บ่เออแม่น้อยให้อันนางทองไปไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อได้หยังแน่หาลิ้นเตา
สิบพันลินเตา
เลือก
ทำเก่าเลย
เลือกเอาอยู่บ่เออ
อันนี้น้อยเลย
น้อยสุดตัวนี้ น้อยสุดแล้วบ่นี่
มันมีแต่น้อยสุดแล้วบ่มีแล้ว
โอ้ยมันซ้ำเก่าว่าทอง
บ่ทำมักตัวหาน้อยเดียวสิบพันสบายดีจ้าปะลูกน้อยน้อย
ได้หยังแน่ ใส่เพิ่นไปซื้อของอยู่ของกิน
มักตัวหาน้อยเดียวสิบพันเขาบ่เอาค่ะ
เลยบ่เอาเออดีแหละดีแหละมันคือห้าพันละบาทน่า
เอาแต่มะเขือห้าพัน แตงสิบพัน
โอเคเออหมักแตงนี่หลายสิบพันกีบมันนี่ก็ห้าพันกีบเออโอเค
น้อย สามพัน
ได้ยังแน่
ซื้อในห้างมองเจ้าซื้ออะไรเนี่ยค่ะ
เออเออดีเลย
ห่านตัวเอ๋ยอันนี้ ผักสลัดสิบพัน
เขาบอกได้แน่ต่อบ่
เออวันห้าพันมาพิษ
ห้าห้าพันละบาทนี่เออโอเคปะ
มาสามพัน
<laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แฟน เขาบริต่อดอกแบบไปทานว่ามัดเขาได้ระหว่างมัดสามพันสองมัดหา
เออ เออแน่นอนแหละคอยสอนวิชาซื้อของให้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยได้เรื่องมีแต่ได้ราคาถูกๆอันนี้สิบพันกีบกับอันนี้สิบกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ฮอดยี่สิบบาทซ้ำอันนี้ห้าพันกีบกะมีแต่อันอย่างหนึ่ง อันสิบบาทบ่หกบาทเนาะอันนี้เนาะ
ทั้งหมดนี่พอดีสามสิบพัน
เออสามสิบพันกีบ เออโอเคโอเคเรื่องอยู่โอเคผ่านผ่านเทไปเลยเด้อนั่นแหละเทไปเลยขอโทษแล้วแล้ว
เรียบร้อย
คอยมันเหียได้ นางทองไปซื้อของให้คอยอยู่ตลาดพี่น้องคอยใส่เพิ่นฮัดเพิ่นไปตลาด ซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้อก็ต้องฮู้จักต่อ
นิ้ว
สิบพันนะบ่เอาดีแล้ว สลัดแล้ว เออโอเคแล้วอ่าเขาก็บ่เอามันแพงหลายเนาะ พอแล้วเอาเข้าโดเข้าโดมันนี่หามได้บ่ลิ้นเตามันแตกนั่น เอาใส่เอาใส่ ฮันเด้โอ้ยได้แหละทองเนาะ บ่ต่ำโพตี้นั่นเออได้ได้ได้
สัมมันเลย
เออได้ได้นี่นี่
มันโนแบบนี้อันนี้มันเป็นจำนวนขึ้นแล้วเนี่ย
นี่นี่ยามันนี่เด้ได้แหละโอ้ย
อันนั้นใหญ่โพด
มีแห้งเด้เนาะ หมูน่ะค่อยเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแล้วนี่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 เทมาใส่นี่นี่นี่ ทอดหมูพี่น้องมา อามาเทไว้เฮาทอดหมูเฮ็ดแจ่วกะปิกินเด้อพี่น้องเด้อกินกับมะเขือมะแตง
เด็กของมันหรอแม่หน่อย
อ๋อแม่นแหละมันล่ะ ไปเอามะเพ็ดมาเฮ็ดแจ่วเด้อท้องบัดนี้ครับ เอามะเพ็ดแดงออกมาเด้อ
พอดีพ่อซ่อนน้ำมง
เอาสามหมัก
พ่อซ่อนหมูน้องเงินแล้วก็เอามา
โอ้สะอุ่นพอดีบ่
ทันพอดีเลย
เอามะเพ็ดแดงออกมา มะเพ็ดแดงผักกระเทียม ตำแจ่วกะปิเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิกินกับมะเขือมะแตงผักสลัด แล้วก็ทอดหมูให้มันมันจังสิบ่เลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิให้ให้น้องทองเป็นคนเฮ็ด กับข้าวเฮาก็แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้องทุกคนทอดหมูน้ำพริกกะปิมะเขือมะแตงผักสลัดกินกับพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องทุกคนทุกคน แล้ว
สบายดีจ้าปะลุงสบายดีจ้า
รอบบ่ มาโต ข้าวเฮามื้อนี้เนาะ ข้าวเฮาต้องถือเอาเลย
มันเย็น
โอ้ยเอาเชือกมามาขึ้นไว้ มันสิเย็นนี่เด้มา ถึงลมเนาะ อ่ะ
พากันกลับไปก่อน
สบายดีพี่น้อง ก็บ่อยาก จะหยิบรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมันดอกกิน พี่น้องหมูฮะอืม อืมรัดแค่มเกลือมาทำเนาะ มันคืออ่อนแก่ เป็นนี่ มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เขาเบาเต้พนา แล้วก็วัน เก็บเรียกกันอยู่พี่น้องอืมเกลือของของของมา อ่าพันกี่บอกเนาะ มันน้อยซื้อนะง่ายๆเงินเขาบอกพอสิ ลอยเนาะ เราก็ไหนลายอ่ะห้ามได้
เพื่อน ให้มองเจ้าสื่ออะไร ตอนพวกเขาทำงานไปจอยนะ
เออ เออเออเราขายอืม
พอซื้อมาเคลื่อนนะคะพันเบอร์เลือกเอาเลย
อืมสองงามนะอืมคนขาวๆอะไร
ราคาจะจอยเลยหลังเราเลย
เออ อืมอืม ห้านไทยห้านขายหมูแถว ก็แดกมันบอกอืมจุดเล่าเลย เราขายของนะโอเคนางชมเนาะ เราคนกุ้มหา เห็นเราตั้งแต่ยังน้อยๆนะครับ
จะจะบอกว่าสื่อแข็งมากเลย
อืม
ตัดน้ำลงกับตอน
อาบน้ำแล้วเขาไปให้จอย มันบ้าเลย เป็นไง อยู่เรือนหรือไปอยู่เรือนยังพูดแล้ว อ่อนมันเลยทองเนาะ
ตอนเที่ยง
อ่อนมะเขือฮะ อ่อนมาจุ่มมากอืมงามเลย
มีเครือขาวกับเครือขาวลาย
อืมเวลากระแทก
ของสลาย คือว่ามัดคำทำอยู่แหละ เจ็ดพัน
บ่เอามันดีแล้ว
เอาบ่เอาไปยัง
มันน้อยจะให้ครับมันบอกอืมดีละ
บ่ดีก็ต้องกินกินแพง
อืม แม่มันแพงคนเนาะ เอามาแตงยังคุ้มก็ได้ หลายสิบพันแตง อืมมาซื้อเยอะ กูจักซื้อ หัดซื้อเออ หัดค้าหัดขาย ซื้อของมาจากกูจักความ บอก เบิ่งจ้องก่อยอันนั้นพาไปซื้อของมาเบิ่งเอาเขาซื้อห้างไว้ห้างใด ลืมมันจะซื้ออันนั้นมา นอนน่ะมาทอดกินเนาะ เก้าพันเนาะ ก็นอน มีเงินบอกให้เบิกเงินมา มันเบิกบ่ได้เนาะ งานยังมันคืบหน้าเบิกเงินก็บ่ได้ เนาะ จักรถเขา จำแทบบ่น่ะอืม ไม่ชมอะไรเนาะ เล่นงานเห็ดเนาะ
เลย หล่นเลยบ่เต้เก็บมาเช้าอื่นเลย
มันยังหล่น
ม่วงมันหล่น มันเป็นตัวหนึ่งแล้วมันหล่นแล้วบ่เต้เก็บเอามาเช้าสอง
บ่ห่อไว้เอาถุงยางห่อไว้ เล่นงานแหละ ก็หน้าเบาเต้พอวันเล่นงานสิเบิกเงินพี่น้องเพิ่นบ่มีเงิน เล่นงานเฮาบ่ เป็นจังไดนางนี่จะมาเป็นจังไดฮะ เออสามมื้อสามมื้อ นิสัยขี้ตัวนิสัยบ่ดีเนาะ อืม มีใจสัว เว้าสามมื้อเด้อเสียเงินมาให้เด้อ
ทำเหมือนกันเลย
แล้วเลยเดี๋ยวนี้ก็นำล่างหนึ่ง มีผีตายภาคหนึ่งนะ
โทรไปเรื่อยๆก่อน
เป็นนี่ เป็นหนี้หมู่บ่รู้จักใช้ น่าเบื่อคนเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวเขามาให้ยืมเงินก่อน แล้วก็ได้ เป็นหนี้ก่อนแล้วก็ใช้ เงินหวยอีกเงินนั่นเงินนี่
จะเป็นทางนี้ก็
อืม
แล้วก็แบบว่า
เขาก็บ่มีเงินคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าสองสามมื้อแล้วไปเลยสองสามมื้อสองสามมื้อก็เริ่มมาอีกนะ
อืม
ยืมไปเลยติดไปเลย
นี่ไปบ่เลย ผมอยากมากูก็ลองมั้ง ความละอายใจเลย ได้ขายเนาะเนาะครับเครื่องกู นี่ก็ไปเลยแล้วเนาะ อืม เป็นสามเดือนแล้ว วนไปนั่งพี่น้องกินกับ บ่ม่วนในใจก็ ร่นร่างกายมัน งามงาม เนาะ เออ ต้องกันเรื่องเนาะ โอ้ยลมตัดเกลือคุณภาพ วางเก่า แข็งมากครับ ตลาดเนาะ มักโลดเป็นแขกนะ โลดเงินนั่นเงินนี่
เอาได้ไปกับที่กับกับกับเรื่องอ้น
อืม อืม
รถอันแม่เราขี่ไปเอาเลยตะกี้ เราพลังมา ขี่เอาไอติมให้เราซื้อ
เรื่อง
ไปซื้อข้าวเปียก
เออมาจากตลาด
ข้าวเปียกซื้อข้าวเปียก
เห็นบ่
น้องข้าวเปียก เปียก
ในตลาด
เป็นผัด
มักไปเล่นเพื่อนผู้นั้นผู้นี้เลยเนาะค่อยพัดบ่ค่อยไปได้พี่น้อง ก็บ่มักหรอก นิสัยของมัน บ่มักวุ่นวายนำเพื่อนคนปานใด
มีแต่มีเวียกจะไป
อืมมีเวียกเฮาจังไป
มันเป็นคืนนี้
อืมมันก็บ่ไปเนาะ อยู่เพื่อนไอ้กูหัวหัวก่อน ถ้าบอกก็บ้านหวานเนาะก็ ขอบใจกระโดด แต่มันเป็นที่บ่ มันจังบ่กันได้ คือแบบพี่น้องเอ้ย ลาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ ก็กันคลิปใหม่จ้า